สวัสดีครับวันนี้โต้งออนทัวร์พามาเที่ยววัดป่าเมือง อยู่ที่บึงกาฬนะครับที่โบสถ์สีทอง สวยสดงดงามจริงๆนะครับ แล้วก็จะพาเข้าไปชมภายในโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์สีทองทั้งหลังเลยนะครับ สวยงามมากครับมีประตูทางเข้าทางเดียวนะครับ พระพุทธรูปข้างใน สวยสดงามมากครับ บานประตูเราทำด้วยทาด้วยสีทองทั้งทั้งบานเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของเหล่าพญานาค สวยงามมากเลยครับที่วัด ป่าเมืองเหือง ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ สร้างได้สวยสดวิจิตรจริงๆเลยนะครับแล้วเราก็มาดูพญานาค รอบโบสถ์นะครับ สร้างได้สวยสดจริงๆครับวิจิตรมากเลยนะครับ ทั้งท่านทั้งคนสร้างและก็ผู้จัดสร้างนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดที่แวะมาที่บึงกาฬนะครับอย่าลืม วัด ป่าเมือง เหืองนะครับ โบสถ์สีทอง สวยงามจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังโบสถ์นะครับ พญานาคองค์ สวยมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาที่บึงกาฬเมื่อไหร่ แวะชมโบสถ์สีทอง ที่วัดป่าเมืองเหืองได้เลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ สวยแบบไม่มีทิฏฐินะครับ วัดป่าเมืองเหือง วัดป่าเมืองเหือง ศาลา พระพุทธรูปณหน้าทอง รูปมีมนต์ขลัง ครับบรรยากาศริมโขง หน้าวัดป่าเมืองเหืองนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองโมงครึ่งแล้วนะครับ
เก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
อากาศก็ร้อนนิดหนึ่งนะครับ แล้วอีกสามสามองค์ท่านรู้ไหมครับว่าแวะ
อยู่ห่างนี่ประมาณห้าโล
ห้าโล
ครับ
อันนี้จะธุดงค์ไปไหนต่อคะ
ไปไหว้พระธาตุพนม
อันนี้ก็ทางขึ้นจากแม่น้ำโขงขึ้นมาที่ วิหารพระหน้าทองนะครับ พระพุทธ นาคนิมิตนะครับ องค์ท่านเป็นหน้าทอง สวยงามมากเลยนะครับ